หลายคนคงจะเคยได้ยินหรือรู้จักกับปราสาทต่างๆจากในนิยายหรือภาพยนตร์ที่ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับสงครามหรือความเป็นมาในอดีต ซึ่งส่วนใหญ่เรามักจะเห็นว่าปราสาทคือที่อยู่อาศัยสำหรับตัวละครเอก หรือบรรดาราชวงศ์ต่างๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วเดิมทีปราสาทหลายแห่งถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นป้อมปราการและประโยชน์ใช้สอยมากกว่าเพื่อความสวยงาม อย่างไรก็ตามเมื่อกาลเวลาเปลี่ยนไปจากยุคแรกเริ่มมาจนถึงยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา ปราสาทต่างๆได้ถูกปรับเปลี่ยนมุ่งเน้นไปที่ความสวยงามแทน แต่จะมีปราสาทอะไรน่าอยู่และสวยงามแค่ไหน เราไปพบกับปราสาทเหล่านี้ได้เลย ใน สิบ ปราสาทสวยงามราวกับอยู่ในเทพนิยาย หนึ่ง หอคอยเบเลง หอคอยเบเลงตั้งอยู่ที่กรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า โดยมีสถาปนิกที่มีชื่อว่าฟรานซิสโก เดอเอรูดา เป็นผู้ออกแบบหอคอย ตัวหอคอยมีความสูงถึง สามสิบ เมตร สร้างด้วยหินปูน ซึ่งมีความสวยงามทางสถาปัตยกรรมสไตล์ Renaissance ผสมแขกมัว แต่เดิมหอคอยเบเลงตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆกลางแม่น้ำ มีหน้าที่เป็นประภาคารดูแลการเดินเรือ และเป็นป้อมปราการคอยปกป้องคนในพื้นที่ แต่ในปัจจุบันพื้นที่ที่เคยเป็นเกาะกลับกลายเป็นพื้นดินเรียบติดกับชายฝั่ง สร้างความสะดวกสบายให้กับการเดินทางมาเยี่ยมชมมากยิ่งขึ้น ทำให้หอคอยเบเลงแห่งนี้ได้รับการจดบันทึกเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม สอง ปราสาทโบโบลิส ปราสาทโบโบลิสถูกสร้างขึ้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันสามร้อย ตั้งอยู่ในหมู่บ้านโบโบลิส ประเทศโปแลนด์ซึ่งปราสาทตั้งอยู่บนเนินหินสูงชันจากระดับน้ำทะเล สามร้อยหกสิบ เมตร เดิมทีในอดีตปราสาทแห่งนี้ถูกใช้เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายป้อมปราการที่ใช้ปกป้องพรมแดนของโปแลนด์ หลังจากนั้นปราสาทแห่งนี้ก็ถูกขายเปลี่ยนมือมาอีกหลายต่อหลายครั้ง จนกระทั่งในปี สองพันสิบเอ็ด ปราสาทแห่งนี้ก็ได้ถูกบูรณะขึ้นมาใหม่อีกครั้ง หลังจากการเสื่อมโทรมมาอย่างยาวนาน จนทุกวันนี้ปราสาทแห่งนี้มีทั้งที่พักร้านอาหารและสถานที่ต่างๆ สำหรับจัดงานส่วนตัวเพื่อรองรับผู้ที่ต้องการจะมาเยี่ยมชม สาม ปราสาท Neuschwanstein ปราสาท Neuschwanstein เป็นปราสาทที่ตั้งอยู่ในเทือกเขาแอลป์แถบแคว้นบาวาเรีย ประเทศเยอรมัน ในสมัยพระเจ้าลุดวิกที่สองแห่งบาวาเรีย ในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ได้รับการออกแบบโดยคริสเตียนแยงโดยใช้สถาปัตยกรรมฟื้นฟู Gothic ผสมยุคกลาง ซึ่งปราสาทแห่งนี้ยังมีความโดดเด่นในรูปแบบและที่ตั้ง ซึ่งสวยงามจนสามารถสร้างจินตนาการให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก นั่นจึงทำให้ปราสาทแห่งนี้กลายเป็นต้นแบบของการสร้างปราสาทเทพนิยายเจ้าหญิงนิทราที่สวนสนุกดิสนีย์แลนด์และโตเกียวดิสนีย์แลนด์รวมไปถึงที่แดนเนรมิตของประเทศไทยเราอีกด้วย สี่ ปราสาทเอลเป็นปราสาทยุคกลางตั้งอยู่ในหุบเขาทางตอนเหนือของแม่น้ำมอเซลช่วงระหว่างเมืองโคเบลนซ์กับเมืองเทรียในรัฐไรอันฟลาของประเทศเยอรมันปราสาทนี้ยังเป็นกรรมสิทธิ์ของตระกูลเอลตระกูลขุนนางเก่าแก่ซึ่งอาศัยอยู่มาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สิบสองจนถึงปัจจุบันโดยที่รุ่นแรกของตระกูลนี้เริ่มต้นที่รูดอล์ฟ ชูเอลผู้เป็นเจ้าของปราสาทซึ่งในทายาทรุ่นถัดมาได้มีการต่อเติมเสริมแต่งปราสาทให้ใหญ่โตขึ้นมีการขยายพื้นที่สร้างเป็นหอคอยมีป้อมปราการขนาดใหญ่และนับจนถึงปัจจุบันตัวปราสาทเอลยังคงสภาพที่สมบูรณ์ซึ่งน่าจะเป็นเพราะการที่มีผู้อยู่อาศัยมาตลอดนั่นเองทำให้ได้รับการดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอนั่นจึงทำให้ปราสาทแห่งนี้เรียกได้ว่าสวยงามมากอีกหลังหนึ่งในเยอรมันนั่นเอง ห้า Mont Saint Michel Mont Saint Michel เป็นวิหารคริสตจักรที่ตั้งอยู่บนเกาะกลางทะเลชายฝั่งแถบตะวันตกในแคว้นบัสนอร์มองดีประเทศฝรั่งเศส ซึ่งความงดงามของสถาปัตยกรรมที่เมื่อรวมกับสภาพแวดล้อมแล้วสวยงามเหมือนปราสาทในฝันเลยทีเดียวเพราะมีการออกแบบผสมผสานระหว่าง Gothic และโรมาเนสผนวกรวมไปกับความเก่าแก่ที่มากเต็มไปด้วยกลิ่นอายของประวัติศาสตร์ทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมโดยองค์การยูเนสโกอีกทั้งยังได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกตะวันตกอีกด้วย หก ปราสาท Alcázar ปราสาท Alcázar เป็นหนึ่งในปราสาทที่สวยที่สุดของประเทศสเปนที่ตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำอเนสมาและถูกใช้เป็นที่อยู่อาศัยของเชื้อพระวงศ์โรงเรียนสอนทหารด่านกันศัตรูรวมไปถึงคุกที่คุมขังนักโทษ ปัจจุบันได้กลายเป็นที่ท่องเที่ยวเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมแล้วและยังถือเป็นหนึ่งในต้นแบบของปราสาทซินเดอเรลล่าในสวนสนุกเมจิกคิงดอมของสหรัฐอเมริกาซึ่งสวนสนุกแห่งนี้ถือเป็นสวนสนุกแห่งแรกของดิสนีย์และปราสาทซินเดอเรลล่าก็ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของเมจิกคิงดอมอีกด้วย เจ็ด ปราสาทเชอร์นงโซ ปราสาทเชอร์นงโซถูกสร้างขึ้นเมื่อศตวรรษที่สิบหกหรือเมื่อประมาณปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อเป็นทรัพย์สินให้แก่ตระกูลสูงศักดิ์ตระกูลหนึ่ง โดยตัวปราสาทมีลักษณะที่มีจุดเด่นและความแตกต่างที่ไม่เหมือนปราสาททั่วไปอย่างที่เราเคยเห็นกันนั่นก็เพราะปราสาทแห่งนี้มีการผสมผสานสไตล์ Gothic และ Renaissance เข้าด้วยกันสร้างโดยสถาปนิกสองท่านได้แก่เฟลิเบิร์ต เดออเมและจีนบูแลนปัจจุบันปราสาทที่สวยงามแห่งนี้ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมโดยจะมีห้องต่างๆที่ตกแต่งแตกต่างกันออกไป เรียกได้ว่าเป็นปราสาทที่สวยงามจนได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มปราสาทลุ่มแม่น้ำลัว และยังเป็นปราสาทที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอันดับสามในฝรั่งเศส รองลงมาจากพระราชวังแวร์ซายและพิพิธภัณฑ์ลูฟร์อีกด้วย แปด ปราสาทดูน ปราสาทดูนในอดีตนั้นเป็นฐานที่มั่นในยุคกลาง ตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านดูนในเขตสตาร์ลิงทางตอนกลางของสกอตแลนด์ ซึ่งจากการวิจัยล่าสุดแสดงให้เห็นว่าปราสาทดูนนั้นในอดีตอาจได้รับความเสียหายในสงครามประกาศอิสรภาพของสกอตแลนด์ ก่อนที่จะสร้างขึ้นใหม่ในรูปแบบปัจจุบันในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบสี่ โดยโรเบิร์ต สจวต ดยุคแห่งอัลบานี ซึ่งเป็นพระราชโอรสของกษัตริย์โรเบิร์ตที่สองแห่งสกอตแลนด์ ก่อนจะถูกทำลายอีกครั้งจากสงครามในศตวรรษที่ สิบแปด แต่ก็ได้มีการบูรณะในเวลาต่อมา จนกระทั่งในศตวรรษที่ ยี่สิบ ปราสาทแห่งนี้ก็ตกอยู่ภายใต้การดูแลของรัฐ และในปัจจุบันก็ได้รับการดูแลโดย Historic Environment Scotland นั่นเอง เก้า ปราสาทมัตสึโมโตะ ปราสาทมัตสึโมโตะถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ ตั้งอยู่ที่เมืองมัตสึโมโตะ ภายในจังหวัดนากาโน่ นี่คือหนึ่งใน สิบสอง ปราสาทดั้งเดิมที่ยังคงสภาพสมบูรณ์และสวยงามที่สุดของประเทศญี่ปุ่น เพราะส่วนมากในหลายๆปราสาท เพราะส่วนมากในหลายๆปราสาทก็มักจะถูกทำลาย ไม่ยุคใดก็ยุคหนึ่งมาก่อนเกือบทั้งสิ้น ปัจจุบันที่นี่คือสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการจะมาเยี่ยมชมความสวยงามของปราสาท ซึ่งที่นี่ก็จะมีหอสังเกตการณ์อยู่ที่บนชั้นหก ซึ่งนักท่องเที่ยวก็สามารถขึ้นไปชมวิวด้านบนได้ อีกทั้งในฤดูใบไม้ผลิของทุกปี ที่นี่ยังถือได้ว่าเป็นจุดชมซากุระยอดนิยมแห่งหนึ่งด้วย สิบ Swallow's Nest Swallow Nest หรืออีกชื่อหนึ่งคือปราสาทคริเมีย นี่คือพระราชวังสไตล์ Gothic ที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งในสหภาพโซเวียต ประเทศรัสเซีย ถูกออกแบบโดยเลโอนิด เชอร์วูด สถาปนิกชาวรัสเซีย ซึ่งก่อสร้างสำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง และด้วยทำเลที่ตั้งของตัวปราสาทที่ตั้งติดกับหน้าผาสูง สี่สิบ เมตร ชันลงสู่ทะเลดำ ทำให้ผู้เยี่ยมชมสามารถชมความงามของทะเลดำได้ในมุมกว้าง ราวกับรังของนกนางนวล นี่จึงเป็นที่มาของชื่อปราสาทแห่งนี้นั่นเอง อีกทั้งปราสาทแห่งนี้ยังได้รับการกล่าวขานให้เป็นปราสาทแห่งความรัก เนื่องจากความโรแมนติกของบรรยากาศโดยรอบของที่นี่นั่นเอง